คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ เป็นรถ rare item ที่นานๆเข้ามาทีนะครับสำหรับ Toyota Hilux Champ นะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวหัวเดี่ยวตัวท็อปอยู่นะครับ รถมีเข้ามาแล้วครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 7,000 โลได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาด้วยนะครับ รถไมล์แท้ประวัติศูนย์สภาพสวย คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้ใครหารถรุ่นนี้อยู่รีบตัดสินใจรถมีเข้ามาคันเดียว ส่วนรายละเอียดคันนี้เต็มๆเป็นยังไง ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ senior sales ที่บริษัทเพชรยนต์แล้ววันนี้เราอยู่กับช่องรถกระบะมือ2 by โอ๊ตเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรถที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น rare item ที่แบบ นานๆจะเข้ามาทีนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ทางตลาดเมืองไทยรถกระบะเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในช่วงหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัว Hilux Champ นะครับคันนี้ก็เปิดตัวมาอยู่ช่วงประมาณสักปี 2 ปีนะครับ ก็เป็นรถที่สำหรับใครที่ชอบเอาหารถไปใช้ในธุรกิจส่วนตัวเนาะไว้บรรทุกนะหรือไปทำแต่งแคมป์รถแคมป์รถแวนตกแต่งเป็น food truck ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัว Hilux Champ ที่เข้ามาวันนี้นะครับ เป็นตัวรุ่นท็อปสำหรับตัว ช่วงสั้นนะครับ เป็นตัวรุ่นช่วงสั้น ตัวชื่อเต็มๆของตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Hilux Champ Attractive Package นะครับ เป็นตัวช่วงสั้นนั่นเอง รถปี 2024 นะครับ เข้ามาเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนตัว Revo เลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ออปชันฟังก์ชันเขาก็จะให้มานะครับ เรียกได้ว่า ครบนะครับในตัวรุ่นของเขานะ ใครที่หารถ กระบะบรรทุกของนะครับ 4 ขอนะครับ รถกระบะ 4 ขอขนของนี่ลองดูคันนี้เลยนะครับ รถเล็กแต่สมรรถนะบอกเลยว่าแรงนะครับรายละเอียดทั้งหมดเป็นยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อเบอร์เดิมครับ ถ้าสนใจโทรมาเลยครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับ เบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมิน ออกรถวันนี้มีส่วนลดในวันรับรถรวมถึงส่งรถสไลด์ถึงบ้านด้วยนะครับ และยังมีในส่วนของตัวดอกเบี้ยพิเศษนะครับ มีบริการฉุกเฉินอีก 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับ และคันนี้รถไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอน เอาเข้าศูนย์ได้เลยนะ รถปี 2024 นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ตัวท็อปออโต้ดีเซลนะครับสำหรับทะเบียน 227 คันนี้ได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับ ตัว Hilux Champ นะครับ สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อใครหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยติดตามเนาะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ เขาให้ไฟหน้าที่เป็นเบอร์เกอร์มาแบบนี้เลยนะ ที่มองว่าเป็นเบอร์เกอร์เพราะว่ามันจะมี LED ด้านบนแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ตรงกลางแบบนี้นะครับ ตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็นวัสดุเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะ จะมีความสากของตัวชิ้นงานวัสดุนะครับ เอาจริงๆอะหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดูหล่อนะ มันดูหล่อและมันดูสมกับตัวรถนะครับ เหมาะกับการ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครจะไปแต่งก็เท่นะ ตัวรุ่นนี้ผมบอกเลย นะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ตัวกระจังเนี่ยจะเป็นสีดำด้านหมดเลย นะ เป็นดำด้านหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวไฟที่ให้ไฟมาเป็นแบบเบอร์เกอร์เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ นะครับอันนี้คือสเปคเดิมที่ออกมาจากโรงงานจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็จะมีด้านหน้าไม่พอจะมีด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างแบบนี้นะแล้วก็ล้อกระทะสเปคเดิมของเขามาให้เลยนะครับเป็นล้อกระทะขอบ 14 นะยางปี 24 เป็นของ Bridgestone Duravis นะครับได้ยางปี 24 ช่วงลงช่วงล่างก็คือปรับเซตมาสำหรับการบรรทุกนะสำหรับการโหลดน้ำหนักบรรทุกเพราะว่าท้ายมันเป็นท้ายแบบ4ขอแบบนี้นะครับไว้สำหรับขนของนะครับเนี่ยให้ดูด้านข้าง รถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน นะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับโครงสร้างปลอดภัยแน่นอนนะเพราะว่าตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยเขาดีไซน์มาตรงช่วงห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะถ้าเราสังเกตตัวเสานะเสา A แล้วก็ตัวเสา B นะครับนะชิ้นส่วนเดิมแน่นอนนะนี่กระจกบาน่าพาร์ทเดิมนะครับการดีไซน์ต่างๆก็จะให้อารมณ์แบบเหลี่ยมๆนะครับก็เป็นแนวบรรทุกแหละนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ 499,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงก็เกือบแสนนะครับป้ายแดงเปิดราคาอยู่ 580,000 ตีกลมๆนะครับสำหรับตัว Hilux Champ ตัวท็อปออโต้นะครับตัวช่วงสั้นนะสนใจโทรเลยครับ 098-446-5222 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในไปด้วย นะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านข้างให้ดูนะนี่ที่เปิด อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดประตูเปิดง่ายครับ นะภายในก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำ นะครับมีลวดลายนะตรงนี้ใครจะไปแต่งไปเพิ่มเติมได้หมดเลยเขามีชุดแต่งให้นะครับตัวคาดลายจะเป็นสีส้มนะครับภายในก็จะเปลือยๆมาแบบนี้ครับได้เป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้มานะโอเคนะรายละเอียดภายในไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับการดีไซน์ค่อนข้างเรียบนะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวป้ายภาษี นะเป็นรถบุคคลนะคันนี้เป็นรถบุคคล นะครับรถจดใช้งานเป็นบุคคล นะครับ นี่แผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้ครับ เครื่องยนต์ 2GD นะ 2GD FPV เครื่องยนต์เดียวกับ Revo นะ Fortuner นะครับถือว่าได้เครื่องยนต์ใหญ่ นะครับติดต่อสอบถามพูดคุยได้เลยนะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับ น่าใช้นะครับเป็นรถสายบรรทุกเลยก็ว่าได้นะเนี่ยไปขนของนะมีตัวแหลกไว้พาดคงพาดของและด้านท้ายมันเปิดได้ สามฝั่งเลยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนี่ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ นี่ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านข้างนี้นะครับรองรับถึง B20 นะครับมีที่เหยียบนะขึ้น ที่พักเท้านะครับ นี่มีจุดยึดของเยอะมาก นะครับมีจุดยึดของเยอะมากและด้านท้ายไฟท้ายจะเป็นหลอดไส้มาแบบนี้เลยนะครับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้ นะ499นะครับ499,000 บาท นะครับใครหารถไว้บรรทุกของขนของโทรเข้ามาเลยคันนี้ Hilux Champ เรามีแค่คันเดียวนะทีนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านท้าย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายนะครับ มันจะเปิดยากนิดนึงนี่ ผมเปิดลงมาแล้วโอเคนะครับ น้ำหนักฝาท้ายก็ไม่ได้หนักมากนะครับก็ตัวห้อยตรงนี้มันสามารถถอดออกได้นะใครที่แบบจะปล่อยให้เปิดมาแล้วทิ้งไปด้านล่างก็ได้เพราะจะมีตัวสลิงตรงนี้ไว้อยู่นะก็จะมีสลิงตรงนี้ไว้สองฝั่งแบบนี้นะครับแล้วโครงสร้างด้านท้ายก็ไม่มีร่องรอยของการชนไม่มีนะ ด้านท้ายก็จะเปลือยๆมาแบบนี้เลย นะครับโอเคนะนี่ผมเปิดให้ดูแล้วนะค่อนข้างเยอะนะขนของได้เยอะนะครับใครจะ ไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่แบบนี้มันเหมาะกับการที่ขนของขึ้นลงสองข้างอะไรพวกนี้สะดวกสบาย นะครับนะเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้งานใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะแล้วกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ในธุรกิจของตัวเองนะครับโทรมาเลยครับคันนี้ Hilux Champ ตัวท็อปนะสำหรับตัวช่วงสั้นเกียร์ออโต้นะครับเบอร์ติดต่อโทรหาผมได้เลย 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 ครับนะ ทีนี้เรามาดูคันนี้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้ไม่เยอะนะ 7,000 กว่าโลเห็นไหม 7,500 ไมล์น้อยมาก นะครับตัวพวงมาลัยนี่เหมือนรีโวเลยครับ นะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ multifunction นะครับไฟหน้าเปิดปิด นี่ผมเปิดปิดให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูตัวไฟหน้านะที่ผมบอกว่าเป็นตัวไฟหน้าแบบโดนัทนะครับเดี๋ยวดูไฟด้านหน้า นะเป็น LED นะครับไฟหน้าเป็น LED มาแบบนี้เลย นะครับโอเคนะระบบไฟแรงต่างๆทำงานได้ปกติและที่สำคัญสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเขามีตัวสวิตช์ขจัดเขม่าอยู่ตรงนี้ นี่เขามีให้นะเวลาเราจะขจัดเขม่าเราต้องกดตรงนี้นะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ กดปุ่มนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีโดยประมาณ นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวเคลียร์เขม่าก็มีมาให้ นะครับประมาณนี้เลยรายละเอียดต่างๆนะครับก็ถือว่าครบถ้วนนะตัวรถก็ ผมคิดว่าคันนี้มันดูแลรักษาง่ายนะเครื่องยนต์มันใช้เครื่องยนต์เดียวกับดีเซลกับตัวรีโวนะครับไม่ใช่ใช้เครื่องยนต์ใหม่อะไรมีแค่ตัว body นะครับที่ body อาจจะแปลกหูแปลกตาบ้านเราแต่ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้น่าเล่นใครจะหารถแบบนี้ไปเล่นไปแต่งเพิ่มเติมได้หมดหรือใครจะไปใช้งานบรรทุกของก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับ Hilux Champ นะครับตัวท็อปนะครับสำหรับตัวช่วงสั้นปี 24 ไมล์ 7,000 โล 499,000 บาทนะครับผ่อนกันอยู่ประมาณเริ่มต้นประมาณสัก 9,000 นะครับใครสนใจทักทายได้นะครับ 0984465222 รีบติดต่อมาเลยนะรถมีคันเดียวนะครับแล้วไม่รู้เข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะครับนานๆเราจะเอารถแบบนี้เข้ามาทีและเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้น่าสนใจมากนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฟรีดาวน์ทุกอาชีพออกรถมีส่วนลดวันรับรถมีส่งรถสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับมีไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศเลยนะครับโอเคนะครับรายละเอียดทั้งหมดสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวมาดูว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นยังไงสภาพสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ที่ให้มานี่คือใหญ่เลยนะดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับห้องเครื่องถือว่าสภาพสมบูรณ์มากนะเพราะรถใช้น้อยอยู่แล้วนะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะและอุปกรณ์ต่างๆในห้องเครื่องนะผมให้ดูตัวอุปกรณ์ก่อนนี่หม้อลมเบรกน้ำมันเบรกกล่องควบคุมระบบ ABS นะครับตัวกรองอากาศ นะครับในห้องเครื่องเนี่ยถือว่า เรียกได้ว่าการดูแลมันทนง่ายแน่นอนนะครับเพราะค่อนข้างมีพื้นที่นะครับค่อนข้างมีพื้นที่แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ปกติเลยไม่มีปัญหานะครับสายพานหน้าเครื่องนะครับและถ้าเรามาดูตัวโครงสร้างนะเราจะเห็นตัวซีลขาวๆอันนี้คือของเดิม นะของเดิมเลยนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมทุกจุดตรงนี้เดิมหมดครับดูโครงสร้าง เดิมนะรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักเข้ามาแน่นอน เม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนนะครับสภาพสวยๆตามนี้เลยโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม เดิมทุกจุดนะครับ นี่ครับฝากระโปรงปั๊มโตโยต้าแบบนี้แล้วก็ตัวซีลจะเส้นเล็กๆแบบนี้นะเนี่ยผมขออนุญาตไม่กดแล้วกันแต่มันกดเข้าแน่นอนไม่อยากกดมากเดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับอันนี้คือของเดิม ฝากระโปรง part เดิม รูน็อตรูกลมนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้คือของเดิมหมดเลยใครที่หาตัว Hilux Champ นะครับมีเข้ามาแล้วนะก็เป็นรถที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มต้องว่ากันแบบนี้นะครับแต่ด้วยตัวเครื่องยนต์แรงม้าและฟังก์ชันการใช้งานนะครับได้เป็นตัวท็อปแบบนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะใครที่กำลังเล็งๆมองหาอยู่ลองมาดูมือ 2 ได้จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับเบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินเลยนะใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่รีบตัดสินใจทางร้านเรามีเข้ามาแค่คันเดียวและเป็นรถ ใช้น้อยด้วยนะไมล์ 7,000 โลนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับรถกระบะมือ2 by โอ๊ตเพชรยนต์จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ